เริ่มต้นเจริญสมาธิตอนที่ 5 ได้หรือยังเพิ่งรับปีที่ผ่านมานี่เอง เห็นไหมบางคนนี่ เคยไปวัดไปวาปีละหนึ่งครั้งบอกว่าเคยฟังมาแล้วฟังตอนไหนโอ้ตั้งแต่2 ปีก่อนโน่น เราสังเกตดูฉะนั้นจิตใจปัญญาของเราก็มันก็ไปตามนั้นนะ อะไรที่สำคัญคือเราต้องมาหาครูบาอาจารย์ให้ได้บ่อยๆถ้าครูบาอาจารย์ไม่สำคัญไม่จำเป็นการใช้วิธีสอบอารมณ์ใช่ไหมไม่ใช่
ใช่เจ้าค่ะ
นั่น ฉะนั้นการสอบอารมณ์อีกอย่างนั้นถ้าเป็นไปได้นะถ้าไปจันทร์ท่านมีเวลาท่านให้สอบอารมณ์ทุกวันเลย อยู่กับครูบาอาจารย์ไม่ใช่ว่าโอ้ใครได้นั่งไกลๆครูบาอาจารย์ความรู้มันจะไล่ออกจากอาจารย์ไปไม่ใช่ต้องเรามารับจากท่านครูบาอาจารย์สอนแบบนี้แล้วก็ยังมีคนหลายคนปฏิบัติหลายปียังไม่ถึงไหนเลย ขนาดเรา คำว่า ไม่ต้องพูดถึงสอบอารมณ์แค่แต่หนังสือก็ไม่เคยอ่าน เคยแต่ได้คนอื่นพูดต่อกันมาบางครั้ง1 เดือนนั่งสมาธิได้5 นาทีบอกว่าเคยปฏิบัติมาแล้วนั่งนานไหม5 นาที <laughs> เราสังเกตดูตอนไหนเพิ่งจะไปถึงนะฉะนั้นคืออะไรที่สำคัญคืออยากจะให้ถ้ามีการอบรมเกี่ยวกับเรื่องสมาธิเรื่องการกรรมฐานอะไร ตรงไหนที่ให้ความรู้ที่แท้จริงสอดคล้องกับพระไตรปิฎกอรรถกถาฎีกาหรือก็วิสุทธิมรรคเป็นต้นเข้าไปปฏิบัติเลย มัน จะได้จิตใจของเรามันจะได้ดีขึ้นแล้วก็เวลาเราไปนั่นแหละบางครั้งความรู้มันไม่ใช่ได้มาจาก ครูบาอาจารย์อย่างเดียวความรู้ที่เป็นที่ไปที่มาของความรู้มันมีสี่อย่างนั่งความรู้ได้มาจากอาจารย์สองความรู้ได้มาจากเพื่อนสามความรู้ได้มาจากตัวเอง สี่ความรู้ ได้มาโดยอาศัยระยะเวลา เนี่ยที่ไปที่มาของความรู้ฉะนั้นถ้าเราได้แล้วก็เราได้เจอเพื่อนสหธรรมิกเช่นในเวลาที่อาตมากำลังพูดคุยสนทนาธรรมะกับโยมชี ก็เป็นเพื่อนสหธรรมิกด้วยกันฉะนั้นแต่อะไรที่บทภาษาอะไรที่เป็น experience
ประสบการณ์เจ้า
ประสบการณ์นะที่เป็นประสบการณ์ของแม่ชีมีการประสบการณ์ต่างๆกันนะฉะนั้นคือจะแลกเปลี่ยนความรู้กับกันและกันทำให้เรานั่นแหละฟังไปโอ้แบบนี้แบบนี้เป็นหนทางที่เขาเคยเดินมาฉะนั้นเพิ่งจะจัดพิธีให้มีการพูดคุยสนทนาเกี่ยวกับเรื่องสมาธินี้เพื่อให้จิตใจของเรานั่นแหละเห็นสาระประโยชน์เกี่ยวกับการอบรมจิตใจอีกจากนั้นความสุขนี่นะ เราอย่าคิดว่าไอ้ความสุขของเราต้องอาศัยคนอื่นมอบมาให้ มันไม่ใช่นะ ถ้าเราไม่ยอมทำเองไม่มีใครให้หรอกเงินทองอาจจะคนอื่นให้ได้แต่ความสุข หาได้มาจากไหน แล้วก็เราไม่สามารถเอาเงินไปซื้อความสุขได้ด้วย คนรวยทั้งเยอะแต่เอาเงินไปซื้อความสุขไม่ได้ใช่ไหม บางคนนี่มีเงินเยอะแต่เอาเงินนั่นแหละไม่เช็ดน้ำตา แก้ปัญหาไม่ได้ สุดท้ายตองมองหาผู้ที่ไม่มีเงินนั่นแหละช่วยแก้ปัญหาให้ มีเงินเยอะแต่ยิ้มไม่ออกออกแต่น้ำตาอาตมาไม่มีเงินแต่ยิ้มได้ตลอดแต่ไม่ใช่บานะ โอเคนะอันนี้คืออยากจะ
ขออนุญาตเพิ่ม2ประเด็นเจ้าค่ะเดียวถ้าจะสำเร็จจะถามต่อใช่ไหมเจ้าค่ะ
โอเคได้เลยนะ เพิ่มอะไรนะ
ไม่ใช่ขอเพิ่มที่เมื่อกี้ว่า อยากให้เราชอบสมาธิได้ยังไงแต่ว่าต้องระวังว่า สมาธิเวลาเราทำเนี่ย มันไม่ได้ดีตลอดแล้วมันก็ไม่ได้แย่ตลอด มันจะขึ้นขึ้นลงลง เราต้องทำใจว่า นั่นคือธรรมชาติ ไม่มีอะไรที่แน่นอน เราอาจจะทำเหมือนเมื่อวานแล้วเมื่อวานดีมาก แต่วันนี้ทำเหมือนเมื่อวานแหละแต่มันไม่ดีเลย เราต้อง ปล่อยวาง ถึงแม้ว่าจิตเราจะชอบกับสมาธิและมีฉันทะเห็นความสุขในสมาธิขั้นที่ประณีตแต่ว่า นั่นไม่ได้หมายความว่าสมาธิเราจะดีตลอดเวลาเพราะว่าเราไม่ได้สามารถควบคุมมันได้มันเป็นเหตุและปัจจัย มันไม่ได้ขึ้นกับเรา เมื่อจิตเราชอบในสมาธิแล้วต้องระวังว่าเมื่อมันเสื่อมลง เราจะยึดติดในความที่เราชอบมัน เราจะอยากให้มันดีเหมือนเดิมเราจะอยากให้มันสงบเหมือนเดิม แม่ชีมั่นใจว่าทุกคนเคยเป็น
โอเค
ทำไมมันไม่สงบเหมือนเดิมทำเหมือนเมื่อวานตั้งใจกว่าเดิมด้วยแล้วทำไมมันถึงไม่เป็นอย่างนั้นให้เรา ผ่อนคลายและยิ่งสำหรับคนที่ปฏิบัติในระยะยาวจะเข้าใจธรรมชาติข้อนี้มากๆว่ามันเป็นสิ่งที่ขึ้นขึ้นลงลงตามธรรมชาติตามเหตุและปัจจัยค่ะก็ถึงแม้ว่าจิตจะชอบสมาธิแต่อย่าชอบด้วยความโลภให้พอดีพอดีกับมัน ค่ะแล้วก็ประเด็นที่2ก็คือว่าถึงแม้ว่าเราจะทำกรรมฐานอย่างอื่นเพื่อช่วยเสริมอานาปานสติหรือกรรมฐานหลักของเราแต่ให้จำไว้เสมอว่ากรรมฐานหลักของเราคืออะไรโดยเฉพาะบุคคลที่กำลังฝึกสมถกรรมฐานอย่างที่ท่านสามเณรบอกไปแล้วว่าสมถกรรมฐานคือสมาธิเนี่ยคือเอกคตาเอกคตาคือจิตรับรู้ตั้งมั่นในอารมณ์หนึ่งเดียวแล้วถ้าเราสลับกรรมฐานไปเรื่อยๆในบัลลังก์ มันจะขาดความเป็นหนึ่งเดียวเพราะเราเปลี่ยนอารมณ์ไปเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าตอนที่ฝึกเนี่ยเราอาจจะอานาปานสติโทสะขึ้นแล้วก็ไปเมตตา แล้วก็กลับมาอานาใหม่แล้วก็ฟุ้งไปใหม่ แต่ว่าอย่าพยายามที่จะทำจนติดเป็นนิสัยแค่ช่วยในตอนที่เราแก้ไม่ได้แล้วก็อย่าทำบ่อย และให้จำเสมอว่าสมถะที่เราหรือว่าสมาธิที่เราทำเนี่ยอะไรคืออารมณ์หลักให้ยึดอันนั้นเป็นอารมณ์หลักและให้อยู่กับอารมณ์หลักนั้นมากที่สุดอยู่กับลมหายใจให้ได้มากที่สุด เราถึงจะเห็นผลสำเร็จ เพราะจำเสมอว่าสมาธิคือการตั้งมั่นในอารมณ์เดียว เพราะเมื่อนั้น เมื่อเราทำเหตุปัจจัยพร้อมที่ทำให้เกิด อารมณ์เดียวได้แล้วเราก็จะเห็นผลของการเกิดสมาธิเจ้าค่ะ
นะสาธุนะฉะนั้นคือต้องเพื่อให้เราได้อยู่ในอารมณ์เดียวได้นั้นคือเหมือนที่แม่ชีบอกคือเราต้องอยู่กับกรรมฐานกับอารมณ์ของสมาธินั่นแหละให้ได้นานๆอย่าไปเห็น อารมณ์กรรมฐานให้ได้เยอะปวดทำให้ใจของเราไม่สงบอีกจากนั้นที่แม่ชีบอกว่า เราอย่าไปติดเวลาบางวันเราทำสมาธิไปมันรู้สึกว่าดีบางวันก็ไม่ดีเพราะทุกอย่างคือมันอยู่ในกฎ3อย่างของธรรมชาติกฎของธรรมชาติมี3อย่างคืออนิจจังทุกขังและอนัตตา อนิจจังคือไม่เที่ยง ทุกขังเป็นทุกข์อนัตตาไม่ใช่ตัวตนนะมีอะไรบ้างที่แน่นอนในโลกนี้ ขนาดจิตใจของเรานั่นแหละตอนเช้ามันอีกอย่างหนึ่งมาตอนนี้มันอีกอย่างหนึ่งเป็นทุกข์ทำไมก็เป็นทุกข์เพราะมันอยู่ในสภาพเหมือนเดิมไม่ได้ทนอยู่กับสภาพเหมือนเดิมไม่ได้ เป็นอนัตตา ทำไมก็เป็นอนัตตา ที่เป็นอนัตตาในที่นี้คือหมายความว่าเราไปบังคับไม่ได้ บังคับว่าต้องสุขตลอดนะ ต้องสบายตลอดนะบังคับไม่ได้ เราสังเกตดูทุกวันโยมเป็นแม่ครัวใช่ไหม ถามว่าอาหารที่เราทำนั่นแหละ อาหารที่เราทำทุกวันสำหรับกินบางวันก็ทำไปมันถูกปากตัวเองใช่ไหม บางวันทำไปก็ไม่ถูกปากเลยถามว่าใครเป็นผู้ทำเราเองนี่แหละแต่มันต้องอาศัยเหตุปัจจัยของมันฉะนั้นเราอาญาไปติดกับอนันต์คืออาศัยเหตุปัจจัยที่เราต้องทำอันนี้รวมมาคือผู้ปฏิบัติอย่าผิดหวัง นะอย่าผิดหวัง
ต้องใช้คำนี้เจ้าค่ะอย่าคาดหวังในการปฏิบัติ
อ๋อโอเคนะอย่าคาดหวังในการปฏิบัติทำไมแบบนั้นคือเราจะหมดกำลังใจ อีกอย่างนั้นถ้าเราอยากจะได้ความสุขจากการปฏิบัติแล้วเราขาดความอดทน เป็นไปไม่ได้ ทุกอย่างคือต้องอาศัยระยะเวลา เราต้องยอมรับว่าอะไรที่เกิดขึ้นในโลกนี้ต้องมีระยะเวลาเราปลูกต้นไม้ อุปมาว่าเราเป็น ชาวนาชาวไร่ เวลาเราปลูกข้าวไปปุ๊บอย่างน้อยก็ต้องใช้ระยะเวลา3 เดือนใช่ไหมหรือก็6 เดือนกว่าจะได้ถ้าเรายอมรับว่าโอ้ระยะเวลา6 เดือนนู้นกว่าจะได้ผลเราจะไม่ไปเดือดร้อนแต่ถ้าเราไม่รู้เราอยากจะได้ผลเร็วๆเราจะเสียใจบางครั้งดำนาเมื่อวานดำปั๊บ เดี๋ยวก็คิดว่าเอ๊ะ รากมันจะออกมาหรือยังเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็ไปถอนออกมาดู ยังไม่ได้อะไรเลยแล้วก็ดำใหม่ ได้อีก2 วันเอ๊ะมันถึงไหนเลยนะก็ไปถอนมาดูมันถึงไหนแล้วเห็นไหมไปไปมามามันไม่ได้ไปไหนเพราะอะไรถอนเอาถอนออกถอนเอาถอนออกเหมือนที่เราเปลี่ยนอารมณ์กรรมฐานใช่ไหมเปลี่ยนไปอันนี้เปลี่ยนไปอันนู้นไปไปมามานั่งทั้งวันเลยแต่กรรมฐานเกือบ10เปลี่ยน แล้วได้อารมณ์เดียวมาจากไหน <laughs> นั่นแหละฉะนั้นคือเราต้องมีความอดทนนะต้องยอมรับในสภาพนั้นๆน้ำที่เราตักมาจากแม่น้ำปุ๊บกลางแรกมาปุ๊บมันยังคนๆอยู่นะเราต้องยอมรับว่ากลางแรกคือแบบนี้แก้ไว้สักพักหนึ่งความคนนั่นแหละมันจะค่อยๆลดลงไปสุดท้ายน้ำใสมันจะออกมาใช่ไหมจิตใจของเราที่ไม่เคยฝึกหัดก็เหมือนกัน ยอมรับไปก่อนเถิดความฟุ้งมันเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับจิตของเราที่ไม่เคยปฏิบัติ เราต้องเห็นประโยชน์ว่ามีแต่หนทางนี้เท่านั้นเองที่สามารถทำให้เราพ้นจากทุกข์ได้ถ้าสมาธิไม่มีประโยชน์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ต้องไปนั่งใต้ต้นโพธิ์ตรัสรู้หรอก เห็นไหม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ด้วยอะไร ถ้าสมาธิไม่มีประโยชน์ พุทธรูปไม่จำเป็นทำพุทธรูปนั่งสมาธิใช่ไหม อีกอย่างหนึ่งเวลาที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า อยู่ใต้ต้นโพธิ์เป็นต้นการปฏิบัติตอนนั้นคืออะไรอานาปานสตินะ อานาปานสติ แล้วตลอดจนถึงได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้า สมาธิไม่มีประโยชน์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะไม่ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว ฉะนั้นเราต้องยอมรับแบบนี้ เพราะอะไรทุกคนเวลาเราเป็นผู้นับถือศาสนาพุทธเราคิดว่าโอ้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้อัศจรรย์เป็นผู้ที่เดินรู้หนทางแห่งการออกจากทุกข์แต่เราเองนี่แหละ ไม่ให้ความสำคัญกับสมาธิเลย เสร็จแล้ว บอกว่าเราจะเดินตามทางเดินตามแต่ปากแต่ใจไม่ไป บางครั้งเข้ามาเข้าออกเข้าออกวัดนั่นแหละแต่การปฏิบัติเอาจริงเอาจังไม่เคย ฉะนั้นคือทำให้จิตใจของเรามันจะห่างจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ เมื่อเดียมาบอกสมัยปัจจุบันนี้ธรรมะมันไม่ใช่ขาดมันไม่ใช่ขาดธรรมะนะแต่มันขาดผู้ปฏิบัติ ธรรมะก็มีอยู่แล้วในธรรมชาตินั่นแหละแต่อะไรที่ขาดคือขาดผู้ปฏิบัติ <laughs> โอเคนะฉะนั้น นี่คือเกี่ยวกับเรื่องสมาธิฉะนั้นสมาธิที่แม่ชีได้พูดบ่อยๆบอกว่าเวลาเรามีสมาธิดีไปนะคือตอนนั้นจิตใจของเรามันจะสงบดีอาตมาจะถามว่าสมาธิที่ดีและสมาธิที่ไม่ดีนี่เนี่ยมันเป็นอย่างไร มันมีสมาธิแบบชูๆด้วยเหรอ
ถ้าพูดถึงสมาธิจริงๆ ก็คือ สมาธิก็มีหลายระดับ ระดับที่เราหมายเอาเอกัคคตาที่ท่านสามเณรบอกก็คือความเป็นฌาน เป็นฌานก็ ฌานก็จะมี รูปฌานกับอรูปฌานขึ้นอยู่กับว่าอารมณ์กรรมฐานคืออะไร และ องค์ฌานก็จะมีวิตกวิจารปิติสุขเอกัคคตาเมื่อห้าอย่างนี้ปรากฏชัด นั่นคือสมาธิเราดี แต่ถ้าเราพูดถึงสมาธิที่ไม่ดีก็คือสมาธิที่ ไม่มีห้าอย่างนี้แต่มีห้าอย่างที่เป็นศัตรูเขาคือนิวรณ์ห้าเจ้าค่ะ อันนี้คือสมาธิที่ไม่ดี
มันมีสัมมาสมาธิมิจฉาสมาธิใช่ไหม
อันนี้ไม่จริงไม่ทราบ
นั่นแหละนะมันมีก็มีแสดงอยู่ใน อภิธรรมสังคหะก็มีนะเพราะสมาธิคือมันมีแบบ มิจฉาสมาธินี่คือเพราะสมาธิคำว่าสมาธิคือจิตที่จดจ่อกลับไปในอารมณ์เดียวฉะนั้นการจดจ่อในอารมณ์เดียวนั่นแหละก็มันมีการจดจ่อกับอารมณ์ที่แบบดีและแบบไม่ดีด้วยนะแบบดีแบบที่ไม่ดีด้วยขนาดพูดถึงฌานนั่นแหละฌานที่เป็นฌานที่เป็นอกุศลก็มีนะ และก็ฌานที่เป็นกุศลก็มีนั่นแหละเพราะอะไร อันนี้คือมันมีหลายอย่างอีกนะแต่อยู่ในอภิธรรมคือท่านจะได้ พูดแต่เวลาเรากำลังพูดคุยสนทนาการในที่นี้คือกำลังพูดในสัมมาสมาธินะสัมมาสมาธิ ไม่ใช่ มิจฉาสมาธิ <laughs> คือพูดในสมาธิที่ดีนะ ฉะนั้น อันนี้คือเกี่ยวกับการทำสมาธิที่เป็นสมาธิที่ดีได้สมาธิที่ดีของแม่ชีนี่คือหมายเอาว่าการที่เราทำไปจิตใจของเราที่ สงบอยู่ในจิตที่เป็นกุศลใช่ไหม
สงบในอารมณ์กรรมฐานแล้วก็ สามารถข่มนิวรณ์ทั้งห้าได้เจ้าค่ะ
โอเคนะนิวรณ์ทั้งห้านับได้ไหมอะไรบ้างเนาะกามฉันทะมีการพอใจในกาม
พยาปาทะ
พยาปาทะมีการคิดปองร้ายแก่คนอื่น
อุทธัจจะกุกุจจะ
อุทธัจจะกุกุจจะช่วยกันจำได้ไหม นั่งกามฉันทะการพอใจ
ใน
ในกาม
พยาปาทะ
สองพยาปาทะคือคิดปองร้ายแก่คนอื่นสาม
อุทธัจจะ
อุทธัจจะอุทธัจจะนี่คือความ
กุกุจจะ ความฟุ้งซ่านรำคาญใจ
ฟุ้งซ่านแต่การรำคาญใจ
รำคาญ
สี่
ถีนมิทธะ
ทินมิทะคือความง่วงนอนห้า
มิจฉา
มิจฉาทิฏฐินับครบได้ห้านะคิดว่าเอาไม่รอดแหละไปได้นะช่วยกันทุกอย่างนะคือต้องมีการช่วยกัน <laughs> นั่นแหละเนี่ยนิวรณ์ทั้งห้าที่บอกว่านิวรณ์นิวรณ์นั่นแหละผู้ปฏิบัติคือสภาวะทั้งห้าอย่างนั่นแหละมารบกวนตลอดเลยบางครั้งนั่งไปปุ๊บได้สักระยะนั้นกามฉันทะมาแล้ววึบ อะไรกามฉันทะนี่ฉันทะฉันทะแปลว่าการชอบใจในอารมณ์นั้นๆเพราะฉันทะนี่คือได้แก่ฉันทะเจตสิกฉันทะเจตสิกนี่คือมันอยู่ใน คือมันอยู่ในปกิณกะเจตสิกนะ
เป็นกุศลหรืออกุศลก็ได้
อยู่ในปกิณกะเจตสิกและปกิณกะเจตสิกนี่คือมันสามารถเกิดรวมได้ทางกุศลก็เกิดได้ทางอกุศลก็เกิดได้ฉะนั้นฉันทะนั่นแหละแปลว่าความพอใจความพอใจความชอบใจแต่ชอบใจพอใจในที่นี้ชอบหมายถึงชอบอะไรกามฉันทะคือหมายความว่าชอบใจในเรื่องกามกามนี่คือได้แก่กามคุณทั้ง เท่าไหร่
ห้า
ทั้งห้านะกามคุณทั้งห้าคือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนะรูปเสียงกลิ่นรสและสัมผัสอันนั้นน่ะเรียกว่านิวรณ์นิวรณ์นี่คือนิวรณะนิวรณะนั่นคือแปลว่า อะไรนะประโยคภาษา
เครื่องกั้นเหรอคะ
เอาเครื่องกั้นนั่นแหละเครื่องกั้นนะเครื่องกั้นกวางคือทำให้สมาธิมันไม่ดีนะนั่นแหละเครื่องกั้นคือ
เครื่องกั้นเครื่องขีดขวางเจ้าค่ะ
โอเคเครื่องคิด
ขีด
นั่นแหละเหมือนไม่ชี้พูดนั่นแหละถูกแล้วนะ <laughs>
นิวรณ์เป็นเครื่อง
พูดยากนะภาษาไทยนะตามจริงภาษาไทยแม้ไม่ยากแต่ปากอาตมามันออกเสียงยาก <laughs> พยายามให้ชัดๆแต่มันได้แค่นี้คิดได้โชคดีของโยมนะที่ฟังออก <laughs> นะ อันนี้เกี่ยวกับเรื่องนิวรณ์ฉะนั้นเวลาเราปฏิบัติไปคือหมายความว่านิวรณ์ทั้งห้านั่นแหละมันสงบนะมันจะสงบคือทำให้จิตใจของเราโอ้มีปีติสบาย ในการปฏิบัติกรรมฐานในสมาธิของเราอันนี้พูดยังไม่ได้ถึงความสุขในฌานนะความสุขในฌานโอ้โห สุขมากพูดไม่ถึงเพราะอะไรเพราะเราไม่รู้พูดก็ไม่ถูกต้องผู้ที่เจอเพิ่งจะพูดได้แต่คนนั้นเจอและพูดบอกเราเราก็ไม่รู้ด้วยเพราะเราไม่เคยเจอ เราไม่เคยได้สัมผัสเปรียบอุปมาเหมือนคนนั้นเคยกินแอปเปิลบอกว่าโอ้ยมันอร่อยจริงๆอีกคนนึงไม่เคยกินแอปเปิลตั้งแต่เกิดมาเลยบอกว่าอร่อยยังไง มันเปียวเปียวหวานหวานเปียวเปียวหวานหวานเหมือนมักซีดาใช่ไหมมันไม่ใช่เปียวเปียวหวานหวานอร่อยจริงๆมันอร่อยเป็นยังไงมันอร่อยเหมือนอะไรนะ อร่อยเหมือนส้มใช่ไหมมันไม่ใช่เห็นไหมหาอุปมาไม่ได้เพราะเราไม่เคยเจอตั้งแต่เกิดมา ฉะนั้นตอนคนนั้นสัมผัสเองเพิ่งจะรู้ นะเพิ่งจะรู้ฉะนั้นผู้ที่ได้ฌาน อยู่ในพระไตรปิฎกท่านอุปมาเกี่ยวกับเรื่องเต่า
เต่า
เต่า เต่ากับปลา
เต่าเจ้า
โอเคเต่า เต่า ที่มันอยู่บนบกก็ได้อยู่ในน้ำก็ได้นะกับปลา มีอยู่วันหนึ่ง เต่านั่นแหละมันขึ้นไปบนบก
เต่าเต่า
ออกเสียงไม่ถูกใช่ไหม
เต่าเรียกเต่าไม่ยมยังไม่ชีเต่า
เต่าอยู่บนบก แล้วปลาก็ถามเต๋า
ไม่ชีก็เต่า
ต่อเลยเจ้าค่ะเต๋าต่อไปไม่เป็นไร
นะช่วยเข้าใจด้วยนะนั่นแหละเต่าโอเค แล้ว ตามปกติเต่านั่นแหละคือมันสามารถอยู่บนบกก็ได้อยู่ในน้ำก็ได้นะ แล้วก็โยมที่ฟังตามสถานีวิทยุถ้าได้ยินเสียงของอาตมาพูดไม่ถูกหัวเราะแล้วก็ปิดปากด้วยนะ กลัว อยู่คนเดียวนะแต่ไม่เป็นไรนะอยู่ในธรรมะโอเค ปกติของเต่านั่นแหละคือมันอยู่บนบกก็ได้อยู่ในน้ำก็ได้มีอยู่วันหนึ่งเต่ามันเข้าไปลงไปในแม่น้ำลงไปในแม่น้ำปั๊บตอนนั้นมันเจอพวกปลาทั้งหลายปลาทั้งหลายมันก็มาถามเอ๊ะพี่เต้าพี่เต้ามาจากไหนโอ้เรามาจากบนบกแล้วก็บนบกมันเป็นยังไงโอ้บนบกนั่นแหละความสวยงามมันมีหลายอย่างมันมีลมมีต้นไม้มันมีนกบินมีภูเขามีต้นยางมีโอ้ยดูไปความสวยงามมันมีสีเขียวๆแล้วก็มีสัตว์ชนิดอื่นๆเยอะแยะมากมายแล้วก็เราดูไปมันสวยมากอยู่บนบกปลานั่นแหละแล้วภูเขานั้นแหละภูเขานั้นมันเป็นยังไงภูเขานั้นมันเป็นดินที่มันสูงแบบนี้แล้ว ดูไปมันสวยมีต้นไม้มันเงาะอยู่บนนั้นด้วยแล้วปลานั่นแหละแล้วภูเขานั้นเราสามารถว่ายข้ามได้ไหม
เขาถามว่าอย่างนี้ด้วย มีโคลนไหม
นั่นแหละมีโคล
เขาถามว่ามีโคลนไหม
นไหมและเราสามารถว่ายน้ำข้ามเราสามารถว่ายข้ามภูเขานั้นได้ไหมเต่าบอกว่า เราว่ายไม่ได้เพราะมันไม่มีน้ำมันมีแต่ลมและลมนั้นมันเป็นอะไร เห็นไหมคือปลานั่นแหละเอาสภาพที่ตัวเองเคยเจอปัจจุบันนั่นแหละไปเปรียบเทียบมันไม่ถูกสิ่งที่อยู่ในน้ำกับสิ่งที่อยู่บนบกมันไม่เหมือนกัน เต่านั่นแหละพยายามพูดแล้วพูดอีกแต่ปลาไม่เข้าใจว่าบนบกมันเป็นยังไงและบอกว่ามันมีนกบินนกนั่นเป็นยังไงมันมีหางมันมีอะไรเหมือนพวกเราไหม เพราะอะไรอันนั้นแหละคืออยากจะบอกว่าปลานั่นแหละเปรียบเหมือนคนที่ไม่เคยปฏิบัติแล้วได้ไปสัมผัสในธรรมะ แต่สำหรับเต่านั่นแหละเปรียบอุปมาเหมือนผู้ที่ปฏิบัติได้ไปสัมผัสในธรรมะที่แท้จริงเสร็จแล้ว เอามาพูดให้ผู้ที่ไม่เคยเจอไม่เคยสัมผัสนั่นแหละ และก็ผู้ที่ไม่เคยเจอไม่เคยสัมผัสเนี่ยฟังไปฟังมาไม่เข้าใจโอ้ยไปเชื่ออะไร มันไม่มีหรอก เห็นไหม เพราะอะไรเพราะตัวเองไม่เคยเจอตั้งแต่เกิดมาอย่างไรสำหรับผู้ที่ปฏิบัติก็เหมือนกันฉะนั้นเพิ่งจะธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้ต้องผู้ปฏิบัติเท่านั้นเพิ่งจะรู้ด้วยตัวเอง นะเอหิปัสสิโกปัจจัตตังเวทิตาภูวิญญูหิติ เป็นธรรมะที่สามารถร้องเรียกให้สามารถเรียกให้คนอื่นมาปฏิบัติมาดูโดยตัวเองได้แล้วเป็นธรรมที่ผู้ปฏิบัติที่เป็นวิญญูชนนั่นแหละสามารถเห็นชัดโดยตัวเอง ถ้าไม่ปฏิบัติเราจะไม่รู้ถ้าเราอยากจะรู้ว่ารสชาติของแอปเปิลมันมีรสชาติอย่างไร จับมากินปั๊บตอนนั้นเพิ่งจะเรารู้ว่าอ๋อแบบนี้เองนะคำถามทุกอย่างมันจะหายไปเวลาเราได้เจออย่างไรการปฏิบัติธรรมนี่ก็เหมือนกันนะขอให้เราได้ปฏิบัติทุกคนทำให้ได้ถูกต้องเราจะไปเจอในจุดนั้นๆตอนนั้นเราจะออกเสียงว่า ความสุขที่แท้จริงคือแบบนี้เองนะ โอเคนะต่อไปอีกนะ อีกจากนั้นการปฏิบัติสมาธิการปฏิบัติสมาธินี่แหละ สมาธิที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีอะไรเป็นเหตุไกลทำให้เกิดสมาธิไหมจี
ก็ความสุขเจ้าค่ะ ความสุขเป็นเหตุใกล้ให้เกิดสมาธิ
ความสุขนี่คือหมายถึงสุขทางกายสุขทางใจหรือก็อย่างไร
ต้องเป็นสุขที่ไม่อิงกาม
เป็นสุขที่ไม่อิงกามคือความสุขที่ไม่มีโลภะมาด้วย
เจ้าค่ะ
โอเคฉะนั้นการปฏิบัติเพื่อให้สมาธิที่มันเกิดขึ้นนี้ตอนนั้นก็อาตมาได้เข้าไปสอบอารมณ์กับพระอาจารย์พระอาจารย์ท่านบอกว่าสมาธิที่มันเกิดขึ้นคือเหมือนที่แม่ชีบอกนั่นแหละคือมันมีความสุขเป็นเหตุใกล้ฉะนั้นท่านบอกว่าความสุขนี้คือ มันจะเกิดขึ้นเพราะความสุขนี้ก็มันมีสองอย่างนะคือสุขทางสุขตามทางกายด้วยและสุขตามทางใจด้วยสุขตามทางกายเรียกว่า ความสุขเรียกว่าสุขะแต่สุขตามทางใจเรียกว่าโสมนัส นี่เป็นภาษาอภิธรรมนะแต่เราเรียกภาษาสามัญก็ได้สุขกายสุขใจ <laughs> สุขกายสุขใจ
สุขเวทนา
นั่นนะสุขเวทนาเวทนานี่คือแปลว่าการเสวยอารมณ์ให้เรามีความสุขตามทางกาย ครั้งแรกท่านบอกว่าวิธีนั่งนั่นแหละต้องให้ถูกต้องก่อนให้เรามีความสุขกับการนั่ง และเรามีความสุขกับการนั่งตอนนั้นเราจะ จิตใจของเรานั่นแหละมันจะชอบทำมันจะมีความสุขกับการที่เราไปดูลมหายใจด้วยถ้าเรานั่งไปไม่ถูกต้อง นั่งไป มันปวดมันป่วยถามว่าเราจะมีความสุขกับการนั่งไหม ไม่มีเวลาเราไม่มีความสุขกับการนั่งเราจะมีจิตใจอะไรอยากไปดูลมอีกไหม อยากจะกลับบ้านใช่ไหม <laughs> อยากจะกลับบ้านนั่นแหละฉะนั้นคือให้เรามีความสุขตามทางกายตามทางใจอย่างนั้นเพิ่งจะสมาธิมันจะเกิดขึ้นได้ เหมือนที่แม่ชีบอกข้างต้นนั่นแหละสมาธิการที่ปฏิบัติคือห้าม
คาดหวัง
คาดหวังโอเคห้ามคาดหวัง
ถ้าเราไม่คาดหวังเราก็จะไม่ผิดหวังเจ้าค่ะ
นั่นแหละไม่คาดหวังก็ไม่ผิดหวังเพราะเราไม่ได้หวังมาอยู่แล้ว <laughs> นะอันนี้คือพูดเกี่ยวกับเรื่องให้ใกล้ทำให้เกิดสมาธิแล้วต่อมาอีกนะเกี่ยวกับเรื่อง การทำสมาธิเพราะบางคนนี่มันแปลกแบบนี้บางคนนี่บอกว่าโอ้เวลานั่งสมาธิไปเห็นเทวดาเห็นเปรตเห็นโอ้เยอะแยะมากมายบางครั้งเห็นเทวดามาบอกยาบ้างเนี่ยไปเอาคุมทรัพย์อยู่ตรงนี้บ้างอยู่ตรงโน้นบ้างฉะนั้นการทำสมาธิไปนั่งไปเห็นพวกเทวดาเห็นเปรตเห็นอะไรแบบนี้การทำสมาธิแบบนี้มันถูกต้องไหม
คำถามคือ เรานั่งสมาธิ เพื่ออะไร
นั่นแหละช่วยบอกด้วย
เพื่อเห็นโน่นเห็นนี่
เรานั่งสมาธิเพื่อให้จิตมีคุณภาพพอในการที่จะเห็นความเป็นจริงตามที่พระพุทธองค์ทรงตรัสสอน ถ้าหากว่าสิ่งนั้นไม่ได้ ตอบตามจุดประสงค์นั้น สมาธินั้น ก็ไม่ได้พาเราออกจากโลก มันก็จะพาเราอยู่ในโลกไม่ว่าเราจะได้ฌาน1 2 3 4ขึ้นไปอรูปฌาน1 2 3 4ตอนตายเรายังมีนิมิตเป็นฌานของเราอยู่เราก็จะอยู่ในโลกนี่แหละค่ะ เราก็จะเกิดเป็นพรหมเกิดเป็นรูปพรหมวนเวียนอยู่ในวัฏสงสารนี่เป็น500ชาติ5เป็นล้านล้านเป็นร้อยล้านปี คำถามคือเรานั่งสมาธิเพื่ออะไร คำถามต่อมาถ้าหากว่าเราต้องการที่จะนั่งสมาธิเพื่อให้เห็นสัจจะความเป็นจริงตามที่พระพุทธองค์ทรงตรัสสอน เราก็ควรน้อมไปตามอารมณ์กรรมฐาน และทำตามที่สิ่งที่พระอาจารย์กรรมฐานของเราบอกว่าให้เราควรใส่ใจกับอะไรถ้าหากว่าพระองค์ไม่ได้บอกให้เรา มองเห็นผีสางเทวดานั่นแสดงว่า เราทำผิดทาง พระอาจารย์ของเราบอกว่าให้เราใส่ใจกับลมหายใจ เราก็ควรอยู่กับลมหายใจ ไม่ควรไปนอกลู่นอกทางอย่างที่แม่ชีบอกถ้าเราใส่ใจอารมณ์อื่น สมาธิเรามันก็จะ ไม่ได้รับการพัฒนาเหมือนเราปั่นไฟ แล้วกำลังสมาธิเรามากขึ้นเหมือนไฟเรามันมีประจุไฟฟ้าที่ชาร์จแบตไว้มากขึ้นแล้วเราก็ไปใช้ไฟของเราดูโน่นดูนั่นดูนี่ สมาธิเราก็จะเสื่อมลง จิตเราแทนที่จะมีคุณภาพถึงระดับที่เป็นฌาน ก็จะลดคุณภาพลงเพราะฉะนั้นพระอาจารย์กรรมฐานบอกให้เราทำอะไรมนสิการกรรมฐานที่ถูกต้องอะไรเราควรทำตามท่านอย่างเคร่งครัดเพื่อให้เราไปสู่หนทางแห่งการที่จะเห็นความเป็นจริงในระยะเวลาอันสั้น แล้วก็เร็วที่สุดเพราะว่า ทางที่ผิดเนี่ยไม่ต้องสอนเราก็เดินเป็นอยู่แล้วค่ะ
ฉะนั้นสรุปมาการที่ทำสมาธินี้คือเพื่อจะพ้นจากทุกข์และก็จุดประสงค์ของเราคือไม่ใช่ไปดูพวกเทวดาพวกอะไรนั่นและก็ อะไรที่สำคัญคือจิตใจของเราได้นี่คือเพราะว่าการปฏิบัติสมาธินี่คือเรียกว่าสมถะสมถะนี่คือแปลว่าจิตใจให้สงบทำจิตใจให้สงบแต่ถ้าในเวลาที่เราไป ดูอะไรอีกต่างหากอันนั้นจิตใจของเรามันจะไปตามนั้นและอีกจากนั้นถ้าเราได้ปฏิบัติไปได้โดยดีโดยที่แท้จริงเราข้ามไปในจุดตรงนั้นพวกทั้งหมดนั้นมันเป็นสิ่งที่เราเห็นในระหว่างทางไม่ต้องไปสนใจมาก เป้าหมายของเราอยากจะไปอุบล เราไม่ต้องห่วงว่าเอ๊ะเวลาเราไปอุบล จะเห็นแต่ตลาดอุบลอย่างเดียวหรือเปล่ามันไม่ใช่มีอันนั้นอย่างเดียวหลายอย่างในระหว่างทางเราจะเห็นแต่จุดประสงค์ของเราคือเราไม่ได้ไปเอาอันนั้นนะ อุบลฉะนั้นการปฏิบัติของผู้ปฏิบัติเราทุกคนก็ยอมเจอนั่นแหละยอมเจอแต่อะไรที่สำคัญคือพระอาจารย์ท่านบอกว่าอย่าไปใส่ใจกับมัน
เวลาขับรถเรามองไปข้างหน้าค่ะไม่ต้องอ่านป้ายข้างทางเยอะ
นั่นโอเค
เจ้าค่ะ
และก็ไม่ต้องห่วงว่าไม่ได้เห็นอะไรหรือเปล่า
เมื่อจิตเราประณีตเราจะเห็นสิ่งที่ประณีตขึ้นเป็นเรื่องธรรมชาติเจ้าค่ะ
มันจะเจอ โอเค โอเคสาธุนะฉะนั้น ให้ต่อไปอีกนะการปฏิบัตินะไม่ใช่บางคนนี่ นั่งไปก็พอดีได้สักพักหนึ่งได้สักพักนึงบางคนก็รู้สึกว่ามันมีแสงอะไรมาสักอย่างก็ไม่รู้หรือบางคนรู้สึกว่ามันจะมีควันอะไรมา แล้วอันนั้นมันเป็นอะไรคือถ้าไม่ผู้ที่ปฏิบัติแบบไม่เคยได้ไปรับสมาธิไม่เคยไปรับกรรมฐานจากครูบาอาจารย์ใครที่ฟังตามวิทยุมาหรือก็อ่านตามหนังสือบางอย่างเสร็จแล้วก็นั่งไปแบบนั้นก็เจออาการแบบนั้นเนาะเจอแสงบ้างแล้วก็เจอควันมาบ้างฉะนั้นอาการที่เจอทั้งหมดนั่นแหละทำให้คนนั้นตกใจแล้วก็บางคนก็ทำต่อบางคนก็เลิกทำเลยฉะนั้นอาการทั้งหมดนั้นมันเป็นอะไรที่เวลาเห็นแสงเห็นควันนั้นเป็นต้นนะไม่ใช่
อันนี้แบ่งเป็น2อย่างนะคะ จริงๆในสมาธิเมื่อเรา ใส่ใจอารมณ์กรรมฐาน พอสมควรแล้วเนี่ยสิ่งที่จะเป็นตัวบ่งบอกว่าสมาธิเราดีขึ้นคือแสง แต่ว่าแสงส่วนใหญ่เนี่ย จะไม่ใช่ลักษณะของควัน ควันนี่อาจจะเป็นการใส่ใจอารมณ์กรรมฐานที่ไม่ถูกต้อง
อ๋อ
คือควันแบบเหมือนควันไฟที่ลอยต่ำๆอย่างนั้นนะคะ
อืม
ก็จะ ต้องถามผู้ปฏิบัติอีกทีว่าควันรายละเอียดเป็นยังไงถึงจะสามารถบอกได้แต่ว่า ลักษณะที่ ตัวบ่งชี้ต้องใช้คำนี้ตัวบ่งชี้คุณภาพของสมาธิคือแสง เมื่อเราเห็นแสงในสมาธินั่นหมายความว่าสมาธิเราดีขึ้นแล้วและแสงก็จะมีระดับก็จะมีอุคคหนิมิตแล้วก็ปฏิภาคนิมิตตอนแรกๆอันนี้แม่ชีจะขอพูดถึงอานาปานสติ
โอเค
ก็แสงเนี่ยจะปรากฏบริเวณหน้าเรานี่แหละเป็นวุบวุบวับวับ แต่ละคนก็จะแตกต่างกันบางคนอาจจะมาทุกสีเลย
อ๋อ
สีมีกี่เฉดเขามาหมดเลยม่วงขาวน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง เหมือนดูดิสโกเทค แต่ว่า ก็จะปรากฏแหละอุคคหนิมิตก็คือแสงที่ไม่มั่นคง
อืม
ก็จะปรากฏส่วนใหญ่จะปรากฏอยู่ตรงหน้าแล้วก็บริเวณ เนื้อหน้าผากขึ้นมาหน่อยเหมือนมีอะไรส่องลงมาเหมือนมีใครไปจุดไฟอยู่บนหัวเราแล้วมันก็สว่างลงมา
อ๋อ
แต่การมองเห็นนี้มองเห็นด้วยใจนะคะ
ในใจ
ดอนตาดไฮใต้ร่มพระโพธิ์ศรี ธรรมะดีปลูกประดับ รับคำสอน ประดิษฐาน สรรสร้างอย่างถาวร เจดีย์ดอนตาดไฮ ฝักใฝ่ธรรม